วันประดับพระเกี้ยว เลิศ หายหรือเปล่า พระเกี้ยว สวัสดีค่ะแพรวานะคะ นี่คือหอประชุมที่เราจะรับพระเกี้ยวกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้วันซ้อม ซ้อมไป500ค่ะ 500เลย นี่คือ หอประชุม เวลาเหมือนอยู่บนนี้คนเดียวเลยอะ เฮ้ยสวยจัง สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Parewa Kawaii Channel วันนี้ เรา มารับพระเกี้ยว แต่ว่าลืมเปิดคลิปมาเปิดตอนนี้แล้วนะ ชื่ออิงฟ้าใช่ไหม เรามารับพระเกี้ยวกันนะคะ ใกล้แล้ว
ว้ายมีเกี้ยวว้ายว้ายไม่มีวันเกี้ยว
เหี้ยอะไรไม่เข้าใจ
เพียง
แล้วคุณลงหาดราม่า ลงเลยนะเดี๋ยวไปครบสูตร
เพื่อนขอให้ถ่าย
ตอนนี้เราก็รับพระเกี้ยวเสร็จแล้วนะคะ ได้รับแล้วนะคะ ได้ยัง
ได้แล้วไม่เป็นเด็กเถื่อนแล้ว
นี่ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นเด็กบดินทร์ ถูกต้อง
โดนไม่โดน
ถ่ายแล้ว ใช่
ไอวัยวะที่33ที่มีโบให้แบบ ดูสิ จะบ้า
ชี้เร็ว ชี้เร็ว ชี้เร็ว
อุ้ยชี้
เออ
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกยัง มาแล้ว
ลำดับที่ 9 ห้องม 4/4 ลำดับที่ 10 ห้องม 4/11 ลำดับที่ 11 ห้องม 4/3 ลำดับที่ 12 ห้องม 4/1 ลำดับที่ 13 ห้องม 4/16
Hello guys ได้พระเกี้ยวแล้วนะคะ อะไรคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ประดับพระเกี้ยวแล้วนะคะ
ยืมโทรศัพท์พ่อมาถ่าย
ได้แล้วค่ะ
หายหรือเปล่าเนี่ย
วิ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 กล้องพอ เรา เย้
อะไรคือต้องอ่านด้วยไหม
เย้ถ่ายกับทางโรงเรียน เย้ อุ้ยมันซูมให้อีกแล้ว ได้พระเกี้ยวยังเธอ นี่ เออ พี่เชคพี่เชคพระเกี้ยวค่ะพระเกี้ยว พระเกี้ยว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Parewa Kawaii Channel วันนี้ เราพระเกี้ยวแต่ว่าลืมเปิดคลิปเปิดตอนนี้แล้วนะ ฮะ
แพรวาจะแม่คอนเทนต์ถ่ายบอก
บอกวีอย่าอ่อมนะคะ
บอกมี5 ชั่วโมงฉ่ำมากสนุกเลย
ที่ไปอยู่บ้านพี่ทุกนานๆแล้วแบบว่าไม่ได้กลับบ้าน
สนุกบอกว่านักเรียนไปนู่นนะคะ
รู้สึกยังไงน้องมีพระเกี้ยวแล้ว
เดี๋ยวฉก
เหมือนไม่มีพระเกี้ยว
ชา นมแก้วหนึ่ง
เคยกลับแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดไล
นี่ท่านเจ้าพญา
ให้ท่านเจ้าพญาบดินทร์เดชาสิงห์
อ้าว น้องใช่ไหม YouTube ไหม ทำไมหอบขนาดนั้นน่ะ โรงเรียนบดินทร์เดชา นี่ค่ะสวัสดี ค่ะ